ดับที่สี่นะครับก็คือศิษย์วัดวัดสว่างใต้นะครับ นะครับรางวัลสองพันห้าร้อยบาทนะครับ อันดับที่สามครับบ้านย่างไงครับบ้านย่างไงนะครับนี่รับรางวัลสามพันบาทนะครับ ครับสามพันบาท นะครับ นะครับขอบคุณอาจารย์ธรรมเถียรนะครับเชิญเชิญท่านอนุชาเข้ามาตรงกลางมันอาจารย์ยับไปสักหน่อยนะครับ อันดับที่สองนะครับก็คือบ้านสวนโคกครับสวนโคกนะครับรับรางวัลสามพันห้าร้อยบาทนะครับเชิญครับเชิญครับ นะครับ อืมนะครับมาเงียบๆเนาะสวนโคกนี่เห็ดอยู่ในป่าผลนะครับคอยมาคอยมานะครับจนได้ที่สอง นะครับ ครับโชคดีปีหน้านะครับพอกันไหมนะครับเนาะขอบคุณครับ อารางวัลชนะเลิศนะครับบ้านกงมาคาครับบ้านกงมาคา นะครับเชิญตัวแทนครับตัวแทน
ให้เป็นทีมเลยพ่อ
นะครับเชิญเชิญครับเชิญรางวัล
พ่อไปผลนะครับ
มารับรางวัลนี้มานี่มาพี่มาพี่
เอาไปผลเลยวะ มามา ไปไปพ่อเขาไปนำไปนำ
ตาสีหลานมามาหับไปแล้วนะครับ ผู้ที่เป็นผู้ที่ นำผ้านะครับเป็นกำลังใจ ในการอนุรักษ์ประเพณีกองเสงของชาวบ้านหนองคำก็คือ ผู้อายุหลายกโมอายุอายุน้ำหลายกโมคือตาสีนะครับคุณตาคำศรีเทศนาเลี้ยงนะครับมันกลับไปแล้วนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับเด้อนะครับขอบคุณอาจารย์ธรรมเถียรน้ำ